ก็บริษัทไรเดอร์ตอนนี้ก็แข่งขันกันหนักนะครับเนี่ยก็มีบริษัทหนึ่งที่ผมเคยติดต่อมาจ้างผมเป็นที่ปรึกษาเหมือนกันแต่ขออนุญาตไม่เปิดเผยชื่อ คือตอนนี้วงการไรเดอร์มันแข่งขันกันหนัก ตอนนี้คนที่ใช้บริการมากสุดก็คือของโรบินฮูดของ นะครับของธนาคาร เอส ซี บี หรือไทยพาณิชย์ นะตอนนี้มีคนไปใช้บริการเยอะเนื่องจากว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมได้คุยกับไรเดอร์เขาบอกว่าไม่เกินสิบกิโลรู้สึกจะไม่คิดค่าบริการหรือไง นะครับมันก็มีคนไปใช้บริการเยอะ นะครับของโรบินฮูดเนี่ยนะไทยพาณิชย์ก็ไม่คิดค่าบริการอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ครับของแบงก์ไทยพาณิชย์ที่ชื่อว่าโรบินฮูดนะครับเนี่ยช่วยคนจนบ้างงั้นเนี่ยนะฮะ แล้วก็ยังมี Grab นะครับมี ไลน์แมนมีอะไรหลายยี่ห้อ วันนี้เราตั้งประเด็นเรื่อง ฟู้ดแพนด้า นะครับ นะก็เป็นบริษัทที่รับจ้าง ให้บริการเกี่ยวกับเรื่องการส่งอาหาร นะครับนะนะก็เป็นบริษัทชื่อดัง ฟู้ดแพนด้า ผมก็เคยใช้บริการ นะครับแต่เมื่อคืนนี้ก็นะทัวร์ลงครับ Twitter ก็ขึ้นอันดับหนึ่งจนถึงตอนเช้านี้ นะมีคนไปรีทวิต เกือบหนึ่งล้านคนประมาณ เก้าแสนกว่าคนนะ นะครับเกือบเกือบอ่า เกือบเกือบเกือบหนึ่งล้านคนประมาณ เก้าแสนกว่านะครับ นะฮะ ก็บริษัทไรเดอร์ตอนนี้ก็แข่งขันกันหนักนะครับเนี่ยก็มีบริษัทหนึ่งที่ผมเคยติดต่อมาจ้างผมเป็นที่ปรึกษาเหมือนกันแต่ขออนุญาตไม่เปิดเผยชื่อ คือตอนนี้วงการไรเดอร์มันแข่งขันกันหนัก ตอนนี้คนที่ใช้บริการมากสุดก็คือของโรบินฮูดของ นะครับของธนาคาร เอส ซี บี หรือไทยพาณิชย์ นะตอนนี้มีคนไปใช้บริการเยอะเนื่องจากว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมได้คุยกับไรเดอร์เขาบอกว่าไม่เกินสิบกิโลรู้สึกจะไม่คิดค่าบริการหรือไง นะครับมันก็มีคนไปใช้บริการเยอะ นะครับของโรบินฮูดเนี่ยนะไทยพาณิชย์ก็ไม่คิดค่าบริการอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ครับของแบงก์ไทยพาณิชย์ที่ชื่อว่าโรบินฮูดนะครับเนี่ยช่วยคนจนบ้างงั้นเนี่ยนะฮะ แล้วก็ยังมี Grab นะครับมี ไลน์แมนมีอะไรหลายยี่ห้อ การแข่งขันเรื่องแอปพลิเคชันส่งอาหารส่งของตอนนี้ก็รุนแรง นะครับเด็กวัยรุ่นนะ คนที่ว่างงานก็ไปทำอาชีพนี้ก็ก็รายได้พอได้ครับประกอบนี้เดือนนึงบางคนหลายหมื่นบางคนเป็นแสนในตอนนี้ก็น้อยลง นะครับเพราะฉะนั้นการแข่งขันมันสูง นะครับมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไรเดอร์หรือแอปพลิเคชันส่งอาหารเหมือน ฟู้ดแพนด้า นี่ก็ต้องระวัง ในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองอะไรต่างๆนะครับ หรือการแสดงความคิดเห็นผ่านโซเชียล อืม นะ ถ้าผมจำไม่ผิดคราวที่แล้วรู้สึก ฟู้ดแพนด้า เคยไปเป็นสปอนเซอร์ของเนชั่นหรือไงอะ สมัยคุณกนกยังอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิดนะจำผิดขอโทษด้วยนะเห็นผมติดตามในโซเชียลนะแล้วก็ตอนหลังก็ นะครับมีโดนวิพากษ์วิจารณ์ก็ถอนโฆษณานะฮะ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
วันที่ในชีวิต นั้นมีแต่คืนไร้ดาว เมื่อมองด้วยใจปวดร้าว เห็นมีแต่ความมืดมน พรหมลิขิตขีดซ้ำ เคราะห์กรรมกระหน่ำต้องจำทุกทน ทุกอย่างมันดูสับสน ต่างเป็นคนไม่มีความหวัง
เหมือนทุกวันเป็นวันสุดท้าย ชีวิตไม่มีความหมาย ทนอยู่กับลมหายใจ ที่มันไร้ค่า ขอแค่เพียงโอกาสสักครั้ง ต่อเติมพลังให้แสงนำไป แม้เป็นโอกาสสุดท้ายฉันก็ยังหวัง รอแสง แสงแห่งความหวังสักครั้ง ถ้ายังมีลมหายใจ อยู่ไหน ต่อยไกลสุดไกลเท่าไร จะอยากเพียงใดต้องไป ตราบที่ยังมีลมหายใจ ยังมีหวัง
วันที่ในชีวิต นั้นมีแต่คืนไร้ดาว เมื่อมองด้วยใจปวดร้าว เห็นมีแต่ความมืดมน พรหมลิขิตคิดซ้ำ เคราะห์กรรมกระหน่ำต้องจำทุกทน ทุกอย่างมันดูสับสน ดังเป็นคนไม่มีความหวัง
เหมือนต้องอยู่เป็นวันสุดท้าย ชีวิตไม่มีความหมาย ทนอยู่กับลมหายใจที่มันไร้ค่า ขอแค่เพียงโอกาสสักครั้ง ต่อเติมพลังให้แสงนำไป แม้เป็นโอกาสสุดท้ายฉันก็ยังหวัง รอแสง แสงแห่งความหวังสักครั้ง ถ้ายังมีลมหายใจ อยู่ไหน ต่อให้ไกลสุดไกลเท่าไร จะอยากเพียงไรต้องไป ตราบที่ยังมีลมหายใจ รอแสง แสงแห่งความหวังสักครั้ง ถ้ายังมีลมหายใจ อยู่ไหน ต่อให้ไกลสุดไกลแสนไกล จะอยากเพียงไรต้องไป ตราบที่ยังมีลมหายใจ ยังมีหวัง